วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องสถานที่หนึ่งที่เขาบอกว่าเราไม่ควรไปเยือนกันดีกว่านะครับ โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงเนี่ยที่นั้นไม่ควรไปคนเดียวเลยมันไม่เหมาะแน่ เพราะว่ามันจะเป็นเกาะแห่งหนึ่งที่ได้ซ่อนความลับอันพิลึกกึกกือไว้อยู่หลายปี จนกระทั่งมีคนได้หนีออกมาแล้วก็มาเปิดโปงเรื่องราวความลับนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเกาะแห่งหนึ่งในประเทศเกาหลี แล้วก็ไม่ใช่เกาหลีเหนือของท่านคิมด้วยนะ แต่ว่าเป็นเกาหลีใต้ฮะ ที่ทุกคนมีภาพว่ามันจะต้องสวยงามเหมือนเคดราม่าอะไรแบบเนี้ย แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากเบิกเนตรสู่เรื่อง dark ๆที่มีอยู่บนโลกเรานะครับ ก็ลองมาฟังรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้ดูนะครับ เพื่อนๆเชื่อหรือไม่ครับว่าประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศที่มีเกาะอยู่เยอะแยะเกินกว่าที่เราจะนับได้นะครับ คือถ้ามองแผนที่เผินๆเนี่ยเราก็จะมองไม่ออกเลยฮะ แต่ถ้าซูมไปดูตรงติ่งของประเทศเขานะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันแตกออกเป็นเกาะเล็กยิบย่อยเลย ซึ่งเมื่อพูดถึงเกาะที่ชื่อดังที่สุดของเกาหลีใต้นะครับ ใครที่ดูเคดราม่าหลายๆคนก็น่าจะนึกถึงเชจูใช่ไหมฮะ ที่มันจะเป็นเหมือนกับภูเก็ตของบ้านเขานั่นแหละครับ มีสวนส้มที่ตากอากาศโรแมนติกมากมายจนชาวบ้านหลายชีเนี่ยต้องยกกองถ่ายไปตั้งกัน แต่ว่าห่างไปไม่ไกลจากเกาะนั้นนะครับ มันจะมีหมู่เกาะอยู่อีกเพียบเลย ซึ่งบางทีนะครับก็เป็นเกาะร้างที่ไม่มีคนอยู่ หรือว่าบางทีก็เป็นเกาะพิศวงที่เชื่อว่าซีรีส์เกาหลีหลายๆที่เนี่ยมันต้องไม่ไปตั้งกองถ่ายในที่เกาะแห่งนั้นแน่เลยฮะ หนึ่งในนั้นก็คือเกาะชินนันหรือว่าชินนันกุลในภาษาเกาหลีนะครับ ซึ่งจะเป็นเกาะที่ขึ้นชื่อเรื่องเป็นที่อยู่ของชาวประมงการจับปลาและก็การทำฟาร์มเกลือครับ แล้วสภาพของเกาะนี่มันก็ไม่ได้สวยอะไรเหมือนกับเกาะเชจูนะครับ ที่แบบอุ๊ยเราไปเที่ยวฟาร์มเกลือกันเถอะที่รักมันโรแมนติกอะไรเลย แต่ให้นึกถึงสถานที่ที่มีคนต่างด้าวมารวมๆกันแล้วก็ทำงานอยู่ที่นั่นที่สภาพบางทีนี่ก็แย่กว่าบ้านเราอีกด้วยครับ เพราะว่าบนนั้นเนี่ยมันเรียกได้ว่าไม่มีความเจริญอะไรอยู่เลยดีกว่าคือไม่มีทั้งห้างหรูๆโรงหนังสวยๆผับบาร์ให้ไปเต้นสะบัดดาก เหมือนกับที่เราส่วนใหญ่มักจะเห็นภาพในกรุงโซลนะครับ ที่นั่นเนี่ยมันไม่มีแม้กระทั่งสถานีอนามัยที่พร้อมหรือว่าสถานีตำรวจดีๆเลย คือเรียกได้ว่าเป็นเกาะที่จืดชืดดูแล้วไม่มีอะไรล่อให้น่าไปเลยครับ ซึ่งคนที่เขาเคยไปเยือนที่นั่นมานะครับ เขาได้กลับมาเล่าว่ามันเป็นที่ที่เหมือนกับเมืองคนแก่ครับที่แบบว่าหนุ่มสาวตรงเมืองนั้นเนี่ยเขาจะหนีออกไปหมดเลย ส่วนคนที่อยู่นะครับก็อยู่แบบจำอยู่ไปอย่างนั้นแหละไม่มีที่จะให้ไป แล้วคนที่ไปมาเขาก็ยังได้บอกอีกนะครับว่าถ้าใครก็ตามที่พิเรนคิดจะไปเที่ยวเกาะนั้นแล้วก็เขาไม่แนะนำอย่างแน่นอนครับ โดยเฉพาะคนที่จะมาเป็นคนเดี่ยวๆหรือว่าผู้สาวเนี่ยก็ไม่ควรอย่างยิ่ง และถ้าหากจำเป็นจะต้องมาจริงๆนะครับ ก็แนะนำว่าให้มาหลายๆคนเป็นกลุ่มอะไรดีกว่า อย่าลุยเดี่ยวเป็นอันเด็ดขาด เพราะว่าบรรยากาศของที่นั่นนะครับเขาบอกว่ามันรู้สึกเหมือนกับจะมีคนร้ายมาบวกเราได้ทุกเมื่อนะครับหน้าตาของคนที่นั่นเนี่ยไม่ยิ้มแย้มเลยถามอะไรก็ไม่ตอบเหมือนกับว่าซอมบี้ที่ไม่ได้กินสมองมานานอะไรประมาณนั้นและที่สำคัญคนบางคนบนเกาะนะครับเขาก็กลัวกล้องถ่ายรูปด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะมาไขคำตอบกันนะครับว่าทำไมเอาเป็นว่าถ้าจะเล่าถึงความวิบัติของเกาะนี้นะครับมันก็ต้องเริ่มเรื่องมาจากสังคมการทำงานของเกาหลีใต้ฮะที่มีการแข่งขันสูงมากแบบที่ขนาดว่าใครที่เรียนจบดีๆมานะครับก็ไม่ใช่ว่าจะหางานได้ทุกรายนะดังนั้นเราจึงไม่ต้องคิดเลยนะครับว่าไอ้คนระดับตมรากหญ้าเนี่ยมันจะหางานยากลำบากขนาดไหนคือถึงแม้งานก่อสร้างหรืองานทำสวนอะไรเนี่ยมันยังหายากเลยนะครับ มันก็เลยได้ก่อให้เกิดธุรกิจช่วยจัดหางานขึ้นมาครับที่จะมาสนองความต้องการของคนเหล่านี้แหละโดยจะเน้นลูกค้าหลักๆไปยังผู้ที่มีการศึกษาต่ำแล้วก็คนที่มีความพิการนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เองเนี่ยมันก็จะมีชายคนหนึ่งที่แอดขอเรียกเขาว่าเฮียคิมก็แล้วกันนะครับนามสมมุติที่เขาก็มีหนี้สินมากมายเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเลี้ยงครอบครัวอะไรยังไงด้วยเพราะว่าหนึ่งนะฮะเขาก็ไม่มีความรู้และสองนี่เฮียคิมเนี่ยแกก็เป็นคนพิการด้วยคือพิการที่แอดว่านี่มันไม่ได้หมายถึงแบบพิการจนทำอะไรไม่ได้นะครับแต่แบบเป็นพวกพิการทางการอ่านเขียนหรือว่าบกพร่องทางร่างกายอะไรหน่อยๆแต่ทว่ายังสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างปกตินะครับ นั่นแหละครับเฮียคิมก็เลยต้องเดินไปหาบริษัทหางานนอกระบบแห่งหนึ่งครับเพื่อที่จะถามว่าเออพี่ครับมีงานอะไรให้ผมทำไหม ซึ่งทางบริษัทนะครับก็บอกว่า
อ๋องานเหรอคะ มีค่ะ คือมันจะเป็นงานการทำนาเกลืองานหนึ่งนะคะ ที่คุณจะต้องไปทำงานอยู่บนเกาะเพื่อจะใช้ชีวิตอยู่บนนั้นเลย แล้วก็ต้องทำงานอย่างต่ำเป็นเวลาสามเดือน ซึ่งรายได้ก็ไม่เลวเลยนะคะคุณผู้ชายประมาณ สองหมื่นสองพัน บาทไทยต่อเดือน ส่วนการกินค่าที่พักอะไรนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ทางนายจ้างนี่เขาจัดให้ทุกอย่างเลยทำงานชิวๆวันละหกชั่วโมงห้าวันต่อสัปดาห์เท่านั้นเอง
คุณคิมก็แบบยิ้มหน้าบานเลยสิโอ้โหเงินเดือนขนาดนี้สำหรับคนพิการอย่างเขาเลยเหรอเจออย่างนี้จะไม่รับก็บ้าแล้วแต่ไม่แคล้วว่ามันก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือที่บริษัทเนี่ยเขาบอกว่า
คุณผู้ชายคะแต่ว่ามันก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะคะ
อะไรเหรอครับ
คืองานนี้นะคะเราจะไม่สามารถมีสัญญางานให้คุณได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นงานนอกกฎหมายที่ทางนายจ้างเนี่ยเขาไม่ได้ลงทะเบียนกับทางรัฐเอาไว้
ปลก็คือเลี่ยงภาษีนั่นแหละครับ
ก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชายจะโอเคไหมนะคะ
ซึ่งพี่คิมเขาก็โอเคสิครับสนใจอะไรที่ไหนสัญญางานไม่มีขอให้มีกินแค่นี้ก็พอละว่าแล้วก็เลยเก็บกระเป๋าเพื่อเดินทางไปยังเกาะดังกล่าวเลยนะครับแต่เพื่อนๆก็คงน่าจะเดาเรื่องออกแล้วแหละว่าเรื่องมันก็คงไม่เป็นแบบสวยงามแน่
เพราะการไปทำงานกับนายจ้างที่ไม่มีสัญญาแบบนี้นะครับก็หมายความว่าทางรัฐเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าเฮียคิมเขาไปมีตัวตนมีงานอะไรอยู่ที่ไหนและที่สำคัญก็จะไม่ได้รับสวัสดิการจากทางรัฐด้วยครับ และอีกอย่างที่เฮียคิมเขาไม่ได้เอะใจเลยนะครับก็คือสถานที่ที่หางานอันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่สถานที่หางานที่ถูกกฎหมายด้วยครับซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันจะตามมาด้วยความดักๆต่อมาอีกมากมายเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับเหล่านายจ้างที่ว่านั้นเนี่ยเขาได้ฮั้วกันกับบริษัทจัดหางานครับคือนายจ้างนะครับจะจ่ายเงินให้กับบริษัทหางานเพื่อที่ว่าทางบริษัทนี้เนี่ยจะหาแรงงานถูกๆมาทำงานให้พวกเขาครับซึ่งบางทีนายจ้างก็ต้องเปย์เป็นเงินกว่า หกแสน บาทไทยเลยแล้วถามว่าไอ้นายจ้างพวกนี้มันรวยมาจากไหนล่ะถึงได้มีเงินมาจ่ายหลักแสนให้กับบริษัทหางานแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเขาก็ไม่ได้รวยอะไรมากหรอกครับแต่เดี๋ยวเพื่อนๆฟังต่อแล้วจะเข้าใจว่าทำไม ซึ่งเงินทั้งหมดทั้งมวลที่จ่ายเนี่ยนะครับเขาก็จ่ายเป็นเงินสดด้วยนะเพราะว่าพวกเขาได้ทำธุรกิจแบบใต้ดินดำๆไงถ้าจะไปโอนเงินธนาคารอะไรแบบนี้มันก็เดี๋ยวโดนรัฐบาลเขาจับได้ใช่ไหม และแล้วปฐมบทของเกาะนรกนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นกับคุณคิมครับ คือเมื่อคุณคิมเขาได้มาถึงเกาะนี้นะครับเขาก็ตกใจมากว่าอ้าวบ่เป็นอย่างที่คอยคิดนี่ คือไออาหารที่ให้เปิบนะครับจริงอยู่มันก็มีหรอกแต่ว่ามันก็เป็นขี้ครอกอะไรก็ไม่รู้ที่กินไปก็ไม่รู้ว่าจะท้องเสียหรือเปล่าแต่ก็ไม่กินไม่ได้เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรให้กินแล้ว และที่ซุกหัวนอนนะครับคืออย่าเรียกว่าที่ซุกเลยดีกว่าให้เรียกว่าคุกมันน่าจะเหมาะสมเพราะว่ามันจะเป็นห้องนอนกันแบบห้องนอนรวมๆที่ต้องนอนตัวชิดติดกันเลยนะครับในนั้นเนี่ยก็จะมีคนพิการคนอื่นที่ได้ถูกหลอกมาทำงานอยู่ที่นี่เหมือนกันนอนอยู่เพียบเลยซึ่งมันก็มีสาเหตุนะครับที่ทำไมนายจ้างเหล่านี้เนี่ยถึงได้เลือกคนที่มาทำงานเป็นคนพิการเพราะว่าในสายตาของคนเหล่านี้นะครับคนพิการเนี่ยจะเป็นพวกที่แบบไม่รู้ตาสีตาสาอะไรเลยแล้วอีกอย่างคนพิการในเกาหลีบางคนนะครับก็เป็นประเภทที่แบบครอบครัวทิ้งหรือไม่ก็เป็นชายข้างถนนนั่นแหละที่ถ้าหายไปนะครับก็ไม่มีใครมาสนใจตามหาทำไมยิ่งพูดไปแล้วเรายิ่งมองเกาหลีใต้ในด้าน dark ขึ้นเนี่ย คือบางทีพวกผีน้อยบ้านเราที่หนีไปทำงานที่นู่นนะครับจึงมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าชายพิการชาวเกาหลีหลายคนเลยเพราะว่าพวกเขาเหล่านี้นะครับจะถูกบังคับให้ทำงานวันละหลายชั่วโมงครับที่บางทีนี่ก็สิบสี่ชั่วโมงหกวันกันเลยและที่แย่ที่สุดนะครับคือ ไอ้เงินที่สัญญาไว้ว่าจะให้เดือนละประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนั่นนะครับบางทีเขาก็จ่ายเพียงแค่เศษเสี้ยวหรือไม่จ่ายเลยบางทีก็มีนะครับนั่นเองก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเหล่านายจ้างเหล่านี้นะครับถึงกล้าฟาดเงินให้กับบริษัทจัดหางานถึง หกแสน ก็คือฟาดไปครั้งเดียวแล้วก็ไม่ต้องจ่ายอะไรอีกเลยนั่นเองได้คนมาทำงานฟรีๆอีกด้วยส่วนผู้คนที่น่าสงสารผู้นี้ที่โดนหลอกมานะครับก็แทบไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยได้ทำงานหลังขดหลังแข็งไปเพื่อแลกกับความไม่มีอะไรทั้งนั้น เพราะว่าทางนายจ้างนะครับจะบอกกับพวกเขาว่าได้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารพวกเขาแล้วทุกเดือนนะบ่ต้องห่วงซึ่งจากที่แอดได้บอกไปเมื่อกี้นะครับฟาร์มเกลือเหล่านี้เนี่ยเขาได้ทำงานอย่างผิดกฎหมายแล้วก็ได้ใช้เงินสดตลอดใช่ไหมดังนั้นเพื่อนๆคิดว่าที่เขาบอกว่าโอนเงินเข้าธนาคารมันจะจริงไหมล่ะฮะ นั่นแหละฮะการทำนาเกลือของเหล่าคนเหล่านี้นะครับก็เหมือนกับการทำไปเพื่อแลกไอเทมเกลือๆนั่นเองแล้วถามว่าทำไมคนเหล่านี้เขาไม่รู้ไม่ตรวจสอบอะไรเลยหรือว่ามันไม่มีเงินเข้าธนาคารเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเพราะสภาพความเป็นอยู่ของเกาะนี้นะครับอย่างที่แอดบอกมันซอกกราวมากความเจริญอะไรไม่มีเลยเราธนาคารต่างๆที่เขาจะสามารถเดินไปเช็คเงินในบัญชีได้นะครับมันก็ไม่มีผุดขึ้นมาบนเกาะนี้เลยนอกจากนั้นถ้าจะออกไปจากเกาะนี้นะครับพวกเขาก็ไม่ได้รับอนุญาตอีกคือตอนนี้เนี่ยได้กลายเป็นทาสนาเกลือไปเรียบร้อยแล้วครับที่เจ้าของนาเกลือทั้งหลายแหล่เนี่ยจะสามารถทำอะไรกับพวกเขาก็ได้ครับจะเฆี่ยนจะตียังไงก็ได้คือคุณคิมคนดังกล่าวที่ได้มาเล่าเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าเจ้าของนาเกลือที่เขาไปทำงานอยู่ด้วยเนี่ยมันเหมือนเป็นคนบ้าเลยคือขาดสติการควบคุมอารมณ์ครับเขาทำอะไรผิดนิดหน่อยนี่ก็จับหยิกจับตีจับลงไม้ลงมือ หรือบางทีแค่ฮีแกโมโหหิวนะครับก็มาลงมือกับเขาเอาดื้อๆเลยเลี้ยงดูด้วยคำสบถตลอดราวกับว่าพวกเขาเป็นหมูเป็นหมาอะไรแบบนั้นนะครับ นอกจากนั้นเจ้าของธุรกิจนาเกลือเหล่านี้นะครับมันยังได้ใช้วิธีล้างสมองให้กับคนพิการหลายๆคนที่ได้มาทำงานที่เนี่ยฮะให้เชื่อว่าที่นี่นะครับเป็นบ้านที่ดีที่สุดของพวกเขาละ คือคุณคิมนะครับเขาได้บอกว่ามันจะมีคำพูดแนวที่นายจ้างชอบบอกว่าเจ้านะเป็นไอ้พิการไม่มีค่าออกไปที่ไหนทำงานก็ไม่มีใครจ้างแกหรอกอยู่ที่นี่นะทำงานดีที่สุดแล้วดูสิอย่างน้อยแกก็มีข้าวมีที่ซุกหัวนอนกินแล้วข้าเนี่ยยังมีงานให้แกทำอีกคนบนแผ่นดินใหญ่นะมันเห็นแก่ตัวมันไม่เห็นหัวเจ้าหรอกอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็เป็นที่เหลือเชื่อว่าคนส่วนใหญ่นะครับก็หลงคำเหล่านี้แล้วก็โดนล้างสมองกันไปครับว่าที่นี่เนี่ยเป็นบ้านที่ดีที่สุดของเขาแล้วที่ถึงแม้ว่าจะทำงานหนักอะไรสักหน่อยก็เอาเถอะแต่อย่างน้อยเราก็ได้มีอยู่มีกิน คือเอาจริงๆการทำงานในนาเกลือนี่นะครับมันจะเป็นอะไรที่หนักหนาสากรรจ์มากเลยนะ เพราะว่ามันจะเป็นงานที่ต้องใช้แรงสูงแล้วก็ตากแดดแทบทั้งวันเลยนะครับคือบางทีเจ้าคนงานนี่ก็จับจอบจับเสียมกันแทบมือผุมือพองกันเลยทีเดียว แล้วเพื่อนๆลองคิดดูนะถ้าหากเราใช้มือที่มีบาดแผลไปทำงานในนาเกลืออยู่เนี่ยถ้าเกลือมันเข้าแผลเขาก็ต้องร้องซีดอย่างแน่นอน นั่นแหละครับก็เป็นสิ่งที่คุณคิมจะต้องเจอครับซึ่งพอเหล่าลูกจ้างต่างๆเกิดเป็นแผลอะไรแบบนี้ให้หน่อยนะครับนายจ้างเนี่ยก็จะไม่ได้รักษาอะไรให้ด้วยปล่อยให้เขาหายเองตามธรรมชาติครับส่วนใครคิดว่าถ้าเขาจะเดินไปหาหมอหรือไปหายูกยาอะไรมาแล้วก็ฝันไปเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับเกาะนี้เนี่ยมันกันดารมากแบบที่ว่าโรงอนามัยต่างๆเนี่ยมันก็ไม่มีเลยคือถึงแม้จะมีร้านขายยาให้หานะครับมันก็หายากมากแล้วพอจะไปหาเจอได้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาจะซื้อได้ด้วยครับเพราะอย่างที่บอกไม่มีตังค์ แล้วถ้าหากเพื่อนๆคิดว่าแล้วถ้าไอ้เกาะนี่มันโหดขนาดนี้งานมันเลวขนาดนี้ทำไมคนบนเกาะถึงไม่คิดจะหนีล่ะซึ่งมันก็เป็นคำถามที่ดีนะครับ
สาเหตุที่พวกเขาไม่หนีเนี่ยก็เพราะว่าบนเกาะนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก คือมันไม่ใช่น่ากลัวแค่นายจ้างของพวกเขานะครับ แต่ว่าเหล่ามนุษย์ป้าบนเกาะเนี่ยก็น่ากลัวไม่แพ้กัน คือนางนานะครับจะทำหน้าที่ดีกว่า ซี ซี ที วี อีกคือสอดส่องความเป็นอยู่ของผู้คนบนเกาะเลยครับ ด้วยความที่ว่าบนเกาะนี้เนี่ยมันมีความเล็กใช่ไหมเพื่อนบ้านทุกคนก็จะรู้จักกันหมด ทีนี้พอมีคนงานคนไหนหนีออกมาจากฟาร์มเกลือฮะ พวกมนุษย์ป้าผู้แสนดีเหล่านี้เนี่ยก็จะเอาเรื่องไปฟ้องกับนายจ้างทำให้นายจ้างเนี่ยมันลากคอเขาไป แล้วพอกลับไปถึงฟาร์มนะครับก็ไม่ต้องบอกครับว่าเขาจะเจออะไรโดนลงโทษลงทัณฑ์ไม้เมยเนี่ยมาบวกหน้าเขาเพียบเต็มเลย แต่ถ้าหากว่าลูกจ้างคนไหนเกิดโชคดีหนีไปถึงป้อมตำรวจไปขอความช่วยเหลือได้สำเร็จนะครับก็อย่าหวังว่าจะรอดฮะเพราะว่ามันจะมีเรื่องหนึ่งของคนที่เขาเคยหนีและไปฟ้อง police แล้วนะครับ ที่บอกว่าพอมาถึง police แจกแจงเรื่องราวอะไรให้ police ฟังทั้งอย่างแล้วเนี่ยตำรวจนะครับก็บอกให้เขารอรออยู่ตรงนั้นแหละเสร็จแล้วก็แอบเข้าไปในห้องครับไปโทรเรียกนายจ้างของเขาเพื่อจะมาลากคอเขากลับไป dark มาก คือ police บนเกาะนะครับก็รวมหัวช่วยกับนายจ้างนั้นด้วย คือมันจะเป็นความคิดป่วยๆของผู้คนบนเกาะนะครับที่บอกว่าพวกเขาเนี่ยได้ช่วยเหล่าคนพิการเหล่านี้ เพราะว่าการที่ทำให้คนพิการเหล่านี้ได้มีงานทำได้มีนายจ้างเอาข้าวเอาให้อะไรกินมีที่ซุกหัวนอนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี ถ้ากลับไปอยู่แผ่นดินใหญ่เนี่ยจะมีใครเหลียวแลมาเห็นหัวเขา ส่วนอีตานายจ้างทั้งหลายแหละนะครับก็มีความคิดที่ป่วยพอๆกันเลย คือมันเคยมีบทสัมภาษณ์หนึ่งหลังจากที่เรื่องนี้มันได้แดงออกไปแล้วนะครับที่เขาได้ไปถามนายจ้างว่าทำไมคุณต้องไล่ตามจับพวกคนพิการที่หนีออกไปด้วยล่ะ แล้วนายจ้างก็ตอบกลับมาว่า ถ้าคุณล่ามหมาเอาไว้ที่บ้านคุณแล้วมันหลุดออกไปเนี่ย คุณจะไปลากคอมันกลับมาไหม คือเขาไม่ได้มองว่าทาสเหล่านี้เป็นคนแล้วนะครับ จิตป่วยมาก นั่นแหละครับ มันก็จึงทำให้เป็นเรื่องที่ยากมากกับการที่ลูกจ้างสักคนเนี่ยจะหนีออกมาจากเกาะนรกแห่งนี้ และเรื่องราวความลับดำมืดของเกาะแห่งนี้นะครับ มันก็ค่อยๆเริ่มเปิดเผยฮะ ในยุคที่อินเทอร์เน็ตเริ่มมา แล้วก็มีพวกนักท่องเที่ยวแบบชอบลุยๆหาสถานที่แปลกๆตามห้องพันทิปอะไรแบบนี้นะครับ มาเยือนยังเกาะเกลือพิสดารแห่งนี้ ซึ่งเมื่อย่างเยือนมาถึงนะครับ พวกเขาก็พบกับความแปลกๆที่ได้เจอไปตอนต้นที่แอดบอกเลยว่าบรรยากาศบนเกาะเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นมิตรหน้าตาคนบนเกาะมันเป็นตูด เพราะว่าพวกลูกจ้างส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเขาได้โดนล้างสมองให้เชื่อไปแล้วว่าเกาะนี้เนี่ยดีที่สุด อย่าชังเกาะแล้วหนีออกไปข้างนอกเกาะเลย พวกที่อยู่นอกเกาะเนี่ยมันไม่ดี จนทำให้ทาสเหล่านี้นะครับเขาถึงกับกลัวคนภายนอกไปเลย แล้วเวลามีนักท่องเที่ยวยื่นกล้องจะมาส่องถ่ายเขานะครับเขาก็จะแบบกลัวๆเอามือปัดปัดทิ้งเขากลัวมันจะดูดวิญญาณอะไรแบบนี้แล้วมั้ง ซึ่งพอความแปลกเหล่านี้มันได้ถูกพูดกันมากขึ้นนะครับ สื่อต่างๆ ก็เริ่มให้ความสนใจยังเกาะนี้ละ ว่ามันจะมีอะไรลึกลับอยู่หรือเปล่า ก็เลยมีคนมาทำข่าวที่นี่เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่บางคนครับแอบบุกเข้าไปถึงที่ที่แรงงานเหล่านี้ได้พักอยู่เลย แล้วก็ไปเห็นสภาพที่นอนที่แบบเบียดเสียดกันเยี่ยงนักโทษนะครับ
คือเขาเล่าว่าคนงานบางคนนี่นะครับใส่เสื้อตัวเดียวแบบไม่ซักจนกระทั่งเค็มปีเป็นเกลือเลยเออจริงๆเขาก็ทำงานอยู่ในนาเกลืออยู่แล้วเนี่ยแหละแต่ทว่าพวกนักข่าวเหล่านี้นะครับก็ยังไม่เห็นถึงสภาพความทารุณโหดร้ายของนายจ้างครับเพราะแบบเจ้าของเขาก็รู้เลยใช่ไหมว่าจะมีนักข่าวมาทำก็แบบตีตีสีหน้ามึนๆอะไรจัดจัดตบตบให้มันดูดีหน่อยจนกระทั่งเรื่องมันมาตุ้งแช่โป๊ะแตกกันตอนที่มีทาสคนหนึ่งฮะเขาทนไม่ไหวแล้วอยากหนีใจจะขาดแต่ทำไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนวิธีเป็นการลอบเขียนจดหมายแทนครับ ซึ่งจะมีเนื้อหาบอกเล่าเรื่องราวความโหดร้ายที่เขาได้เจอในเกาะนะครับเสร็จแล้วก็เอาไปส่งให้มาม่าของเขาซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเขาลักลอบส่งไปได้ไงแต่ว่าจดหมายก็ไปถึงแม่เขานะครับซึ่งพอมาถึงปุ๊บนี่ก็แม่ก็บูมเลยฮะไอ้เกาะเหล่านี้มันทำอะไรกับลูกข้าก็เอาเรื่องนี้เนี่ยไปฟ้องตำรวจบนแผ่นดินใหญ่เสร็จแล้วเหล่าโปลิสทั้งหลายแหละนะครับก็เดินทางกันมาพลิกแผ่นดินเลยสืบสวนคดีความบนเกาะเป็นการใหญ่แล้วเขาก็ได้พบว่าบนเกาะแห่งนี้นะครับมันมีการทำฟาร์มเกลือแบบป่วยๆมากราวๆหนึ่งร้อยหกสิบกว่าฟาร์มเลยที่แบบได้ค้าแรงงานทาสโหดๆแล้วก็ทรมานนะฮะนั่นเองเรื่องของฟาร์มเกลือเกาหลีโหดเนี่ยก็ได้ถูกแพร่ออกไปทั่วโลกแล้วก็มีการจับตาดูจนทำให้มีการบุกจับแล้วก็ปลดปล่อยคนงานเหล่านี้มากมายนะครับ แต่ถ้าว่าโทษของที่เกาหลีเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่หนักมากมั้งครับ คือเขาไม่ค่อยขังคนในคุกเยอะเท่าไหร่ส่วนใหญ่ถ้านักโทษมีโทษอะไรที่ไม่หนักหนามากนะครับเขาก็จะขังคุกไว้สักระยะหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็ปล่อยออกมาให้ไปใช้ชีวิตตามปกติโดยมีการติดทันบนเอาไว้นั่นแหละคือถ้านักโทษเหล่านี้เขาไม่ได้ไปทำผิดอะไรซ้ำซ้อนอีกนะครับเขาจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติชนคนธรรมดาทำให้ชาวเกาหลีบางคนนะครับก็รู้สึกไม่พอใจอย่างมากในการแบบค้ามนุษย์อะไรกันอย่างนี้นะครับแต่ที่ฟังแล้วทำให้จิตตกไปมากกว่านั้นก็คือหลังจากที่เรื่องนี้มันได้จบไปสักพักหนึ่งนะครับพวกคนงานบางส่วนที่ได้ถูกปลดแอกกลับไปยังแผ่นดินใหญ่แล้วเนี่ยก็วกกลับมายังเกาะเกลือแห่งนี้ใหม่ครับเพื่อจะกลับไปหานายจ้างโหดๆของพวกเขา เพราะพวกเขาได้เล่าว่าบนเกาหลีแผ่นดินใหญ่นะครับพวกเขาเนี่ยไม่สามารถจะอยู่รอดได้เนื่องจากว่างานอะไรก็ไม่สามารถหาได้จะต้องนอนซอมซ่อตามที่ถนนรัฐบาลก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรพวกเขามากด้วยพวกเขานะครับก็เลยคิดว่ากลับมาทำงานบนเกาะดีกว่าอย่างน้อยโดนเฆี่ยนโดนตีเนี่ยแต่ก็มีแบบที่ซุกหัวนอนแล้วก็มีแกลบให้กิน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องราวที่ dark ของสังคมเกาหลีใต้มากนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะฮะคิดว่าถ้าเพื่อนๆเป็นหนึ่งในคนพิการเหล่านั้นเพื่อนๆจะเลือกอะไรจะทนอยู่บนแผ่นดินใหญ่หรือว่าจะกลับไปที่เกาะนั้นต่อสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย